ท่ามกลางท้องฟ้าใสและแดดอบอุ่น นี่คือเวลาที่เราสามารถหยุดพักและฟื้นฟูจิตใจจากความวุ่นวายของโลกภายนอก เพื่อค้นหาความสุขจากสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัว ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นในตัวเอง และการก้าวไปข้างหน้าแม้ในวันที่มืดมน ชีวิตก็เหมือนการเดินทาง ผ่านพายุที่หนักหน่วง ความฝันที่เคยสดใส อาจถูกบังบดด้วยเมฆหมอกแห่งความล้มเหลว และความผิดหวัง แต่จงจำไว้ว่า แม้พายุจะรุนแรงเพียงใด ฟ้าก็จะกลับมาแจ่มใสอีกครั้งเสมอ ความพยายามของคุณไม่ได้สูญเปล่า ทุกก้าวที่คุณเดินไปข้างหน้า แม้จะเล็กน้อยหรือช้าแค่ไหน มันก็ยังเป็นการเดินไปข้างหน้าเสมอ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวในวันนี้ มาหยุดยั้งความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณในวันพรุ่งนี้ ชีวิตมันไม่ได้ราบรื่นหรอก แค่หามุมสบายใจให้เจอ หามุมฮีลใจตัวเองให้ได้ ชีวิตมันก็ไปต่อแบบสบายๆได้แล้ว อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองเยอะๆ แล้วพามันออกไปสู้ชีวิตต่อ ไม่ใช่ว่าคนรอบข้างไม่สำคัญนะ แต่ตัวเรามีคนเดียวในโลก เราเติบโตมาในสังคมที่สอนให้แคร์คนอื่น สอนให้เป็นคนมีน้ำใจ ให้รู้จักเสียสละ ให้เห็นความต้องการของคนรอบข้างสำคัญไม่แพ้ของตัวเอง และใช่คนรอบข้างสำคัญ ครอบครัวสำคัญ เพื่อนสำคัญ คนรักสำคัญ แต่บางครั้งเราอาจเผลอให้ความสำคัญกับพวกเขามากเกินไปจนลืมไปว่าตัวเราเองก็สำคัญไม่แพ้กัน เราสามารถดูแลความรู้สึกของคนอื่นได้ แต่ไม่ควรต้องมาแลกด้วยการทำร้ายตัวเอง เราสามารถเป็นที่พึ่งพาของใครหลายๆคนได้ แต่ไม่ควรแบกไว้ทุกอย่าง จนลืมดูแลตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว คนรอบตัวเรามีเยอะแค่ไหนก็ได้ แต่ตัวเราเองมีเพียงคนเดียวในโลก ไม่มีใครเข้าใจเราทั้งหมดได้เท่ากับตัวเราเอง ไม่มีใครรักเราได้ดีเท่ากับการที่เรารักตัวเอง และไม่มีใครอยู่กับเราตลอดไปได้แน่นอน แต่เราจะต้องอยู่กับตัวเองไปตลอดชีวิต อย่าลืมให้ความสำคัญกับตัวเอง เท่าที่ให้กับคนอื่น เพราะถ้าตัวเราพังไป เราก็คงดูแลใครไม่ได้อีกเลย ชีวิตเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดจริงๆ เราเกิดมาโดยไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงิน ไม่มีชื่อ ไม่มีสถานะ เมื่อเราเติบโตขึ้น เราก็เริ่มไล่ตามสิ่งต่างๆ เช่น งาน ความสำเร็จ ความรัก และทรัพย์สิน เราต่อสู้เพื่อสร้างอนาคต ได้รับความเคารพ และสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง เราทำงานหนักเพื่อทุกอย่าง แต่สักวันหนึ่ง เงิน สิ่งของ แม้แต่ชื่อของเราทั้งหมดก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่ว่าเราจะสะสมสิ่งของในชีวิตได้มากเพียงใด เราก็ไม่สามารถนำอะไรติดตัวไปด้วยได้ เมื่อเราจากโลกนี้ไป ชีวิตสอนเราถึงความจริงข้อนี้อย่างช้าๆ เราใช้เวลาหลายปีในการสะสมสิ่งของ เพียงเพื่อจะตระหนักว่าคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี บางทีความงามที่แท้จริงของชีวิตอาจอยู่ในสิ่งที่เรามอบให้ อยู่ในรอยยิ้มที่เรามอบให้ผู้อื่น มือที่เรายื่นให้ คำพูดที่แสนดีที่เราพูดออกไป อยู่ในความรักที่เรามอบให้ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ สิ่งเหล่านี้จะคงอยู่ แม้หลังจากที่เราจากไปแล้ว ชีวิตที่เราสัมผัส หัวใจที่เราเยียวยา และความทรงจำที่เราทิ้งไว้เบื้องหลัง สิ่งเหล่านี้คือสมบัติล้ำค่าที่แท้จริงของเรา ดังนั้นจงใช้ชีวิตอย่างมีเมตตา จงรักอย่างสุดหัวใจ แบ่งปันอย่างอิสระ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่ใช่สิ่งที่เรามี แต่เป็นสิ่งที่เราได้ให้ไปต่างหาก